งบประมาณนะครับจากไหนนะครับหลายคนก็สงสัยนะครับหลายคนก็ยังสอบถามว่างบประมาณมันเป็นไปมายังไงนะครับผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับเรื่องการทำบุญนะครับต่างๆผมเป็นสะพานบุญให้ นะครับวันนี้ก็หวัดดีเช่นเคยนะครับวันนี้ก็นะผมให้กำลังคนของกรมทหารพรานที่ 460606 นี่แหละนะครับร้อยที่ผมอยู่นะครับผมก็เป็นตัวแทนของกรมทหารพรานที่ 46 นะครับเป็นสะพานบุญนะครับให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ บูรณะนะวัดแล้วก็ช่างก็มาเปลี่ยนประตูเรียบร้อยนะนู่น ช่างมาจากยะลานะครับมาจากยะลาเดี๋ยวค่อยจะบอกร้านนะ อันนี้คือช่างสีของเรานะครับเบงเงาะ วันนี้ก็ คล้ายๆว่าเราจะเร่งมือหน่อยนะเพราะว่า ก็จะใกล้ บุญกฐินแล้วนะครับก็จะให้เสร็จก่อนวันที่3นะครับพฤศจิกาเพราะว่าบุญกฐินวันที่3พฤศจิกานะครับก็จะเร่งให้เสร็จนะครับนี่คือโรงทำนะครับที่เราบูรณะนะครับโรงทำอยู่นะก็จะให้แบงเงาะเร่งทาสีให้มันเสร็จก่อนวันที่3พฤศจิกานะก็หลายวันอยู่นะก็ วันนี้ก็มาช่วยกันนะครับไป
อ๋อ
อันนี้เราใส่สีอะไรเนี่ย
สีดำสีดำอะไรเขาเนี่ยสีเทาไหม
นู่นสีดำอยู่นู่น
สีเทาเหรอ
ดำ
ไม่มีอ่ะ
ขอบสีดำ
หมดแล้ว
นะขอบสีดำ
อันนี้สีดำ
เรียกเกี่ยว
อันนู้นหมดแล้ว
อันนี้คือทาสีเรียบร้อยนะครับนี่
นี่เบอร์
แม่ก็เรียบร้อยใช่ไหมนี่ผนังนี่เรียบร้อยแล้วนะ
มันจะใส่ลูกกลิ้งใส่นู่นได้ไง
เรียบร้อยแล้วมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับเราบูรณะใหม่นะประตู ก็ทาสีใหม่นะครับก็จะ ออกมานะครับสวยนะหลังจากที่เสร็จนะค่อย
Ada.
มาอัปเดตกันต่อนะครับ ขอบนี่จะเป็นขอบเดิมนะครับสีเดิมเป็นขอบสีดำ
Ada dah.
นะแล้วก็ผนังก็เป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะทานะตอนนี้ผ่านไปแล้ว 30% นะครับอย่างที่บอกเหมือนเมื่อวาน
จ่าย
ได้ก็
คิดติ
วันนี้พี่เพชรมาช่วยด้วยวันนี้ ได้บุญได้บุญได้กุศล ประตูก็เปลี่ยนสองฝั่งเลยนะครับช่างกำลังทำอยู่ เอาประตูเก่าออกจะใส่ประตูบานเลื่อนลงมา อ้าวแล้วมาเปลี่ยนเวรแล้วอันนี้
มาเปลี่ยนแล้ว
<laughs> เปลี่ยนแล้วผมไปนะ
อ่า
ไปเราก็จะไปถอดชุดแล้วก็มาทำงานต่อ อันนี้ก็ทาได้ใช่ไหมนี่
นี่สีนั่น
สีหลัก อันนั้นสีรอง อันนี้หมดยังจริง
ฮะ
ไม่แค่นี้อ่ะ
นี่ก็ที่
อันนี้ทาได้ไหมเนี่ย
อ๋อทำได้
ได้เหรอ นะครับก็มานะครับเป็นตัวประกอบนะครับเป็นช่างผู้ช่วยช่างนะครับนะแต่ละคนก็ออกภารกิจนะครับถึงจะได้มาช่วยนะไม่ว่าจะเป็นการทาสีไม่ว่าจะเป็นการขูดสี นะครับวันนี้ก็มีภารกิจนะครับเป็นภารกิจเสริมนะครับภารกิจเสริมในการบูรณะนะครับโบสถ์ บูรณะโรงธรรมนะครับโรงสวดมนต์นะครับก็ทาสีข้างนอกแล้วก็เปลี่ยนประตูเหล็กนะครับตอนนี้ช่างเขาก็กำลังเปลี่ยนประตูอยู่ นะครับนะผมแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ช่างนะครับก็มาช่วยเล็กๆน้อยๆนะเพราะว่า นะภารกิจก็หลากหลายนะครับไหนจะไป อาหารหมาอะไรอีกนะครับแล้วก็ต้องหมุนเวียนมาเข้าเวรไหนจะหมุนเวียนไปลาดตระเวนข้างนอกนะครับกลับจากลาดตระเวนก็มาทาสีนะครับได้แป๊บเดียวก็ต่างคนก็ต่างไปปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่ามันมี ภารกิจนะครับมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เราก็ไม่ประมาทนะครับก็เลยนะ อยู่หลักๆเลยก็กับช่างเขานะครับแล้วก็ช่างข้างในก็เป็นช่างมาจากยะลานะมาเปลี่ยนประตูนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูบริเวณรอบๆนะครับตรงนี้ตรงที่ผมอยู่ยังไม่เสร็จ นะครับกำลังทาสีรองพื้น อันนี้คือทาสีรองพื้นนะครับ นะแต่ว่าสีหน้าต่างนี้ก็นะครับบานนี้ก็เรียบร้อยนะครับจะเหลือแต่ทาสีขอบ นะก็ต้องขูดอีกเอากระดาษทรายขูดอีกนะครับแล้วก็จะทาสีเดิมนะครับสีดำนะ ก็จะทาสีเดิมเดี๋ยวค่อยไปดูฝั่งที่กำลังได้ประมาณ 50% นะครับเราก็จะไปดูรอบๆนะครับการบูรณะนะครับก็ดูนะครับเหมือน ใหม่แล้วก็สวยงามขึ้นนะครับ เดี๋ยวประตูนั่นก็จะให้แมงเงาะเข้ามาปิดนะครับหาไม้มา ปิดแล้วก็แก้ไขปรับปรุงนะครับต่อไป นะฝั่งนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับไปดูฝั่งที่กำลังเสร็จก่อน ก็ยังไม่เสร็จหรอก 50% นะตัวนี้ก็จะทา นะครับทาให้ขูดนะ ขูดออกให้หมดนะครับแล้วก็จะทาขึ้นไปนะ ทาขึ้นไปแล้วก็ทา ให้ดูเหมือนใหม่นะครับ ก็ข้างบนก็ถึงไหนก็ได้ถึงนั้นนะครับไม่มีหนังร้าน นะครับหนังร้านก็ มันไม่มีนะครับช่างก็มีแต่บันไดเหล็กนะ ในฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ที่เราทานะครับนี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ นะ แต่เหลือเฉพาะพื้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาทาเสริมพื้นนะ แต่ว่าข้างบนนี่เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ดูเหมือนใหม่นะครับ เห็นไหมครับประตูนะ ประตูแล้วก็พื้นผิวมันก็จะดูเรียบๆนะครับ ตัวนี้ก็จะทาอยู่ตอนนี้ก็ได้ 50% แล้วก็เหลือเก็บขอบนะครับเก็บขอบเป็นสีดำนะ สีหน้าต่างบานหน้าต่างก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้ช่างเขากำลังติดประตูเลื่อนเหล็กนะครับประตูเลื่อนลงมานะ นี่ช่างกำลัง เปลี่ยนประตูนะครับ นะครับกำลังเปลี่ยนประตูนะครับ ถ้าเปลี่ยนเสร็จก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ โอเคนะครับนะหลังจากที่เรานะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็ทาสีมาตั้งแต่เช้านะครับเข้าเวรบ้างทาสีบ้างนะครับก็เปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไปนะครับวันนี้ก็จะมานะครับพูดอธิบายชี้แจงนะครับเรื่องราวการ งบประมาณนะครับจากไหนนะครับหลายคนก็สงสัยนะครับหลายคนก็ยังสอบถามว่างบประมาณมันเป็นไปมายังไงนะครับผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับเรื่องการทำบุญนะครับต่างๆผมเป็นสะพานบุญให้นะครับสะพานบุญให้หลายๆคนนะครับจากแนวหลังที่เขาอยากจะทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นการไป พูดเรื่อง กฐินนะครับเรื่องกฐินวันที่3พฤศจิกายนนะครับเรื่องราวต่างๆผมก็ พูดให้นะครับวัดชนารามแห่งนี้นะครับวัดที่ผมอยู่นะครับแล้วก็ใครอยากจะทำบุญนะครับก็โอนนะครับผ่านเข้าไปได้นะครับเป็นบัญชีวัดเป็นบัญชีของเจ้าอาวาสนะครับนะโดยตรงเลยนะครับเบอร์โทรก็อยู่ในหน้าคลิปที่ผมปักไว้ให้นะครับเพราะว่าเจ้าอาวาสมาบอกผมนะครับมาบอกผมให้ผมทำนะครับหรือว่ากระจายข่าวนะครับว่าการทำบุญอะไรต่างๆนะครับเจ้าอาวาสให้ผมไปทำคลิปให้นะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับนะการที่ผมพูดอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับนะการที่ให้ทุกคนมาทำบุญอะไรต่างๆก็โอนไปให้หลวงตานะครับหรือว่าโอนบัญชีวัดของหลวงตาโดยตรงนะครับไม่ได้เกี่ยวกับผมผมมีหน้าที่นะครับที่ทำคลิปขึ้นมานะครับบอกบุญเพื่อนๆเฉยๆนะครับแต่ก็นะครับมีอีกอย่างนะครับนะการที่จะมาเปลี่ยนประตูอะไรต่างๆนะครับหลายๆคนก็ยังสงสัยนะครับเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆนะครับนะผมจะบอกไว้ว่านะเงินนะครับเป็นการที่ร่วมทำบุญหรือเงินทำบุญอะไรต่างๆนะครับมันเป็นเงินบาปนะครับนะมันเป็นเงินบาปที่เราจะไปยุ่งในส่วนนั้นนะครับนะเงินทำบุญก็คือเงินทำบุญนะครับเรื่องราวต่างๆนะผมก็กลัวนะครับหลายๆคนไม่เข้าใจนะครับหลายๆคนก็ยังสงสัยนะครับหรือยังงงอยู่นะครับว่าผมนำงบประมาณมาจากไหน นะครับนะผมก็จะพูดให้ฟังนะว่างบประมาณนะครับมาจากคุณแม่กิ่งนะครับที่ครับนำมาบูรณะนะครับโรงธรรมหรือว่าโรงที่เขาสายสวดมนต์อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวกลับมาจากชักเรือพระนะครับแล้วก็บุญกฐินจะได้ใช้ศาลากันนะครับแล้วก็ที่ผมนั่งก็เหมือนกันนะครับตรงนี้เขาก็ นะครับให้ช่างนะครับได้มาทำตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้มานะครับกลางปีไปปลายปีนะครับก็คุณแม่กิ่งนะครับนะก็บูรณะนะครับบูรณะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ประตูนะครับแล้วก็ทาสีนะครับผมเป็นสะพานนะครับสะพานบุญให้เป็นตัวสื่อนะครับในการหาช่างหาอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลช่างนะครับค่าอาหารอะไรต่างๆนะครับนะทั้งหมดหลายๆคนก็ยังสงสัยนะครับนะสงสัยเรื่องงบประมาณมาจากไหนก็มาจากคุณแม่กิ่งนะครับหลายๆเรื่องราวนะครับผมก็จะ อธิบายชี้แจงไปเลยนะครับนะถ้าสงสัยนะครับนะงบประมาณต่างๆนะครับนะการเปลี่ยนประตูใหม่นะครับช่างมาจากยะลานะครับนะเราคุยกันแล้ว 25,000 บาทนะครับ 25,000 บาทเป็นเฉพาะประตูนะครับแล้วก็การเปลี่ยนประตูอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สีนะครับสีทั้งหมดก็ 8,000 นะครับรวมอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับก็บวกเข้าไปนะครับ 20,000 เป็นนะครับ 33,000 แล้วนะครับแล้วก็ค่าช่างนะครับแบที่เขามาทำนะครับผมไปหาช่างมานะครับ 4,000 นะครับ 4,000 ก็ปาไป 37,000 นะครับ 37,000 แล้วก็ค่ากินของช่างนะครับผมก็ต้องนะครับดูแลเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นนะครับนะจะเบิกน้อยเบิกมากเท่าไหร่นะครับนะก็จะมาอยู่ที่ผมบริหารนะครับนะเรื่องราวต่างๆก็อธิบายให้เข้าใจนะครับหลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอาจจะงงๆนะครับผมก็อธิบายให้ฟังนะครับเรื่องการทำบุญอะไรต่างๆผมชัดเจนมากพอนะครับนะผมเป็นคนที่ซื่อตรงนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับนะผมก็บอกไปแล้วนะครับตอนนี้ทั้งหมดหมดไปแล้วนะครับ 37,000 นะครับแล้วก็ประมาณ 38,000 ตอนนี้นะครับ 38,000 รวมค่ากินค่าอะไรนะครับนะช่างที่เขามาทำนะครับวัน2วัน3วันนะครับมาจากยะลาผมก็ต้องนะครับ ซื้ออาหารมาให้เขานะครับผมก็ต้องรับผิดชอบนะครับตอนนี้หมดนะครับก็รวมทั้งหมดแล้วก็ประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 นะยังไม่ได้เสร็จนะครับ 40,000 นี่ก็คือเฉพาะรอบนอกนะครับรอบนอกที่ผมเล่ามานะครับก็ไปบวกลบคูณหารเอานะครับนะทั้งเฉพาะข้างนอกนะครับตอนนี้นะ ที่ร่วมนะครับร่วมทำบุญกันนะครับแล้วก็หลายๆคนก็ ช่วยกันนะครับผมก็เป็นตัวแทนนะครับของกรมทหารพรานที่46นะครับเป็นสะพานบุญให้นะครับจากแนวหลังทุกคนที่อยากจะบูรณะนะครับวัดแห่งนี้นะครับขาดเหลืออะไรผมก็นะครับเป็นคนที่สื่อสารนะครับเป็นตัวกลางสื่อสารไปในโลกโซเชียลนะครับให้คนมาร่วมทำบุญอะไรต่างๆนะครับก็แล้วแต่ศรัทธาอะไรต่างๆนะครับเหมือนจะทำบุญกฐินอะไรต่างๆก็โอนเข้าบัญชีวัดโดยตรงนะครับแต่นี่คือคุณแม่กิ่งนะครับนะเปลี่ยนประตูทาสีอะไรต่างๆนะครับตอนนี้หมดไปแล้ว 40,000 นะครับ 40,000 กว่า นะครับเรื่องราวต่างๆของงบประมาณนะครับก็มาจากคุณแม่กิ่งนะครับนะถ้าใครสงสัยนะครับนะผมนะบางทีนะมันเป็นเรื่องราวที่นะผมก็ นะมันเป็น เส้นบางๆนะครับมันเป็นเส้นบางๆนะครับนะหลายๆความคิดนะครับนะความคิดมันก็ ไม่เข้าใจนะครับบางทีก็อาจจะเข้าใจนะครับนะก็อธิบายให้เข้าใจนะครับนะทุกๆคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามนะครับนะที่เข้ามาดูนะว่าทำเปลี่ยนประตูตรงนี้ทาสีตรงนี้หลายๆคนอาจจะงงและก็สงสัยนะครับผมก็ชี้แจงไปนะครับเรื่องราวต่างๆทั้งหมดนะครับได้เฉพาะข้างนอกนะครับ 40,000 นะครับแล้วก็ข้างในนะครับน่าจะนะครับรองงบประมาณอะไรอีกนะครับข้างในก็ต้องนะครับทานะถ้าเกิดว่ามีเวลานะครับแต่ว่าเอาข้างนอกไปก่อนนะครับบูรณะข้างนอกไปก่อนนะครับนะผมเป็นสะพานบุญนะครับผมเป็นตัวแทนนะครับของกรมทหารพรานที่46นะครับแล้วก็เป็นสะพานบุญให้นะครับพี่น้องทุกคนแล้วก็แนวหลังทุกคนนะครับหลายๆคนนะครับที่อยากจะทำบุญตรงนั้นตรงนี้ผมก็เป็นตัวสื่อให้นะครับเป็นตัวสื่อตัวกลางให้นะครับเป็นสะพานบุญให้นะครับพี่น้องทุกคนนะครับนะวันนี้ก็อธิบายนะครับแล้วก็ชี้แจงเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆนะครับว่ามาจากไหนใช้ไปยังไงเท่าไหร่นะครับนะผม นะครับพยายามสื่อออกไปนะครับตรงนะครับตรงนี้ตรงนั้นเพื่อจะได้ให้เข้าใจกันนะครับนะเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆต้องแยกนะครับการทำนะครับโรงทำตรงนี้นะครับต้องแยกออกจากกฐินนะครับกฐินก็คือส่วนกฐินกฐินนั่นคือหลวงตามาขอร้องนะครับร้องขอให้ผมไปทำโซเชียลให้นะครับผมก็ทำแล้วก็เป็นบัญชีของหลวงตานะครับนะแล้วก็ทางกรมทหารพรานที่46เขาก็เป็นประธานร่วมโปรโมทนะครับเรื่องการทำบุญกฐินนะครับวันที่3พฤศจิกายนนะครับหลายๆคนก็โอนเข้าไปนะครับเป็นส่วนตัวของหลวงตานะครับนะหลายๆคนก็นะครับนะมี บุญนะครับนะมีบุญกุศลนะครับที่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับมีจิตศรัทธานะครับก็แล้วแต่นะครับจะให้มากจะให้น้อยนะครับก็ให้กับหลวงตาหรือว่าให้กับวัดนะครับส่วนที่ผมทำนี้ก็เป็นคุณแม่กิ่งนะครับที่เปลี่ยนประตูผมเป็นตัวสื่อหาช่างให้นะครับแล้วก็รับผิดชอบนะครับหาข้าวหาอาหารให้นะครับแล้วก็งบประมาณอะไรต่างๆนะครับผมก็สื่อสารนะครับสื่อสารกับคุณแม่กิ่งอยู่ตลอดนะครับว่าหมดเท่าไหร่นะครับเท่านั้นเท่านั้นนะครับนะแต่หลายๆคนอาจจะงงและก็สงสัยแค่นั้นเองนะครับนะก็มาอธิบายเรื่องงบประมาณให้ฟังนะครับนะ โอเคนะไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็ เข้าเวรทำงานช่วยช่างนะครับก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยนะเหนื่อยหลายอย่างนะวันนี้ก็อธิบายนะครับน่าจะชัดเจนนะโอเคนะครับสวัสดีครับ